รู้ไหมครับว่าหลังจากจบศึกกับสุคุนะแล้วตัวยูจินั้นก็ยังคงต้องผ่านพบกับความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาอยู่ดีครับคำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่สปอยไปถึงภาคใหม่ภาคโมดูโลด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงฝันที่ไม่อาจเป็นจริงของยูจิคลิปนี้เราจะพูดถึงอีกหนึ่งความโหดร้ายที่ยูจิต้องพบเจอครับคือก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่าตัวยูจินั้นแรกเริ่มเดิมทีก็จะเป็นตัวเอกเป็นพระเอกที่ไม่ได้มีความฝันไม่ได้มีเป้าหมายอะไรยิ่งใหญ่เลยนะเขาเองก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาทั่วไปนั่นแหละครับแต่มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ตัวยูจิเนี่ยยึดถือกันพอสมควรในการดำเนินชีวิตของเขาครับมาจากการที่ในตอนที่ปู่ของยูจิตายเนี่ยปู่ของยูจิก็มีการสั่งเสียไว้นะครับว่าเฮ้ยยูจิแกนี่แข็งแกร่งนะแกเนี่ยต้องช่วยเหลือคนนะแล้วแกเนี่ยก็จงตายโดยมีคนมากมายห้อมล้อมแกอย่ามาเป็นเหมือนฉันคนนี้นะโดยคำสั่งเสียของปู่ยูจิเนี่ยก็ทำให้ยูจิรู้สึกว่าความตายของยูจิเนี่ยมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วครับยูจิรู้สึกว่าถ้าเขาตายเขาต้องมีคนมากมายห้อมล้อมตามเจตจำนงตามความต้องการของปู่เขาครับแล้วตัวยูจิเนี่ยก็อยากจะใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเนี่ยในการช่วยเหลือผู้คนครับประจวบเหมาะกับในช่วงเวลานั้นน่ะ ยูจิเองคือแบบแม่งไปแดกนิ้วสุคุนะนะครับผมทำให้ตัวยูจิเนี่ยก็แบบไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวงการคุณไสยครับยูจิรู้ครับว่าไหนๆเขาก็จะต้องตายจะต้องถูกประหารนะเขาก็เลยอยากจะช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุดแล้วเขาก็จะยอมรับความตายหลังจากที่เขาเนี่ยกินนิ้วสุคุนะทั้งหมดไปแล้วนั่นเองครับแต่นั่นแหละครับผมไปไปมาๆครับเนื้อเรื่องดำเนินไปดำเนินไปนะมันกลายเป็นว่าเจตจำนงความฝันนี้เป้าหมายนี้ของยูจิเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริงครับและดูทรงแล้วเนี่ยยูจิเองก็คงไม่ได้ตายง่ายๆแน่ๆนะผมและการที่ยูจิจะตายเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วนะแทบจะเป็นไปไม่ได้เสียด้วยซ้ำไปครับตามที่เราทราบกันดีครับว่าหลังจากที่สุคุนะตุยไปแล้วเนี่ยหลังจากจบศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์คุณไสยนั้นยูจิรอดมาได้ในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับซึ่งนั่นแหละครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวยูจิก็ยังคงอยู่ในวงการคุณไสยแล้วก็คงมีการช่วยเหลือผู้คนอะไรกันมากมายพอสมควรครับและด้วยการที่ยูจิผ่านศึกนั้นมาเนี่ยโอ้โหกับการที่แบบเผชิญหน้ากับราชาคำสาปแน่นอนครับว่ามันก็เป็นการขัดเกลายูจินะทำให้ตัวยูจิเองก็จะเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นจากเดิมอย่างมากมายมหาศาลครับเรียกได้ว่าหลังจากผ่านศึกนั้นมาเนี่ยยูจิได้แม่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลยก็ว่าได้ครับแล้วบวกกับชาติกำเนิดของยูจิที่แม่งสุดแสนจะพิสดารนะยูจินั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยเคนจาคุมีนิ้วของสุคุนะนั้นเป็นพันธสัญญาในการสร้างยูจิยูจิกินเหล่าพี่น้องวัตถุต้องสาปเข้าไปมันกลายว่าไอตัวยูจินี่แม่งกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะผมกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิสดารพันลึกกันแบบสุดๆครับจนผมเองก็ ไม่แน่ใจว่าจะเรียกยูจิว่าอะไรดีครับตอนนี้เรียกว่าเป็นมนุษย์ได้ไหมหรือจะเรียกว่าเป็นลูกครึ่งคำสาปนะหรือจะเรียกว่าเป็นวัตถุต้องสาปเรียกว่าเป็นแผนภาพมรณะนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีกันแน่นะไม่รู้ว่าจะนิยามยูจิว่าอะไรดีกันแน่นะแต่นั่นแหละครับด้วยชีวิตของยูจิที่มันเหนือธรรมชาติกันแบบสุดๆเนี่ยมันทำให้ตัวยูจินั้นไม่แก่ชราครับถึงแม้ว่าระยะเวลาเนี่ยจะล่วงเลยไปมากแล้วก็ตามทีครับเรียกได้ว่าก้ำกึ่งกับความเป็นอมตะเสียด้วยซ้ำไปนะครับผมคือแบบแม่งยังหนุ่มยังแน่นไม่ปงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ออดไม่แอดเลยผมดูแล้วแข็งแรงฟิตเปรี้ยกันแบบสุดๆนะถ้าอ้างอิงภาคโมดูโลอนาคตหลังจากโค่นล้มสุกุนะไปแล้วถึง68ปีเนี่ยตอนนั้นยูจิก็จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ83ปีครับแต่นั่นแหละครับยูจิโคตรจะหนุ่มครับซึ่งมันก็กลายเป็นว่าคนอย่างยูจิเนี่ยจะไม่แก่ตายครับเท่านั้นไม่พอครับจะตายด้วยการถูกฆ่าก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ครับผมเพราะว่าไอ้เจ้านี่มันก็เก่งกันแบบสุดๆนะและด้วยการที่เป็นแบบนี้ครับการที่ยูจินั้นจะตายโดยมีคนมากมายลายล้อมนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยจ้าไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนจ้าแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆและเกิดขึ้นไปแล้วเลยคือคนมากมายที่ลายล้อมยูจิต่างหากล่ะครับที่ค่อยๆตายไปนะ และยูจิเนี่ยแม่งก็แบบไปงานศพคนนู้นคนนี้ไปงานศพคนรู้จักจนยูจิเนี่ยแม่งไม่อยากจะไปงานศพใครแล้วเสียด้วยซ้ำไปนะโอเคละครับถึงแม้ว่าตัวยูจินั้นจะมีจิตใจดีแล้วก็อยากจะช่วยเหลือผู้คนครับแล้วเขาเองก็คงช่วยเหลือผู้คนมามากมายมหาศาลนั่นแหละครับแต่ท้ายที่สุดแล้วคนอื่นๆที่ลายล้อมยูจินั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถเอาชนะกาลเวลาได้อย่างยูจิหรอกนะครับแต่ละคนนั้นเนี่ยก็แก่ตายป่วยตายกันบ้างอะไรก็ว่ากันไปครับยูจิเห็นคนรอบตัวตายไปเรื่อยๆบางคนที่ยังไม่ตายก็เข้าใกล้ความตายเข้าใกล้วาระสุดท้ายกันไปเรื่อยๆอยู่ดีครับจนในท้ายที่สุดแล้วตัวยูจิเนี่ยก็เลือกที่จะหลีกหนีจากผู้คนถอยห่างจากวงการคุณไสยเพื่อที่ตัวยูจินั้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องรับรู้อะไรแล้วครับไม่ต้องมาแบกรับความเสียใจไม่ต้องมาแบกรับความเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วครับแหมใครที่คิดว่าการเป็นอมตะแล้วจะดีเสมอไปมันคงไม่ใช่อย่างนั้นครับดูอย่างยูจินะครับผมเป็นอมตะแล้วโดดเดี่ยวเป็นอมตะแล้วไม่เหลือใครเนี่ยมันก็เหมือนกับการตายทั้งเป็นดีๆเหมือนกันนะแล้วกับภาคโมโดโลในปัจจุบันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีศัตรูสุดร้ายกาจเป็นเอเลี่ยนที่แข็งแกร่งพอๆกับสุกุนะครับผมมองว่าต่อให้ยูจิมีบทบาทในภาคนี้ครับแล้วก็แบบมาต่อสู้รับมือกับพวกเอเลี่ยนนะผมมองว่ายูจิมันก็คงไม่ตายอยู่ดีนั่นแหละครับแล้วเจ้ายูจินั้นเนี่ยมันก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็โดดเดี่ยวต่อไปกันอีกนานแสนนานครับบอกเลยครับว่าอาจารย์เกเกะนี่แม่งโอ้โหสุดจัดประหลัดบอก ปู้ยี่ปู้ยำยูจิได้สุดลิ่มทิ่มประตูจริงๆครับในภาคแรกสิ่งที่ยูจิพบเจอก็ dark กันพอสมควรครับต่อมาในภาคโมดูโลตัวยูจิกูก็ยังมี story dark dark อยู่ดีนะแหม่อาจารย์เกเกกูโอ้โกรธแค้นอะไรยูจิกันนักหนาวะเนี่ย Story ยูจินี่แม่งโหดจริงนะครับผมต้องพบเจอกับความสูญเสียแล้วก็ต้องพบเจอกับความโดดเดี่ยวมันอยู่ล่ำไปนะตรงนี้จะขอพูดถึงเรื่องของยูตะเสริมกันอีกนิดนึงครับผมในเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยแฟนๆเขาก็มองนะครับว่าเฮ้ยโอ้โหยูจิแม่งกลายเป็นคนที่แบบจิตใจแตกสลายแล้วผมจนแบบไม่สนใจใยดีคนอื่นแล้วนะไม่ช่วยเหลือคนอื่นไปแล้วเป็นคนที่ไม่ได้แคร์คนอื่นไปแล้วอะไรแบบนี้ครับมาจากการที่ในภาคโมดูโลเนี่ยมีการเล่าว่ายูจินั้นพูดคุยกับลูกของยูตะที่บ้านของตระกูลโกโจแล้วคือพูดอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละครับผมแต่ยูจินั้นก็มีการกล่าวออกมาว่าก็ช่างมันดีช่างแม่งดีอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ดูแล้วแบบโอ้โหเป็นคนเย็นชาไม่สนโลกกันเสียเหลือเกินนะแต่อันนี้เนี่ยผมขอมองไว้2มุมครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้รู้ประโยคเต็มๆไม่ได้รู้เนื้อหาเต็มๆอยู่ดีนะครับว่าลูกของยูตะเนี่ยคุยอะไรกับยูจิกันแน่ครับขอมองไว้2มุมครับอย่างแรกเลยคืออาจจะเป็นตามที่แฟนๆการ์ตูนคิดก็ได้นะครับว่าลูกของยูตะเนี่ยอาจจะขอร้องอะไรบางอย่างกับยูจิแต่ยูจิก็ปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่าฉันไม่สนหรอกนะจะมาขอร้องอะไรฉันนะฉันช่างแม่งฉันไม่สนอะไรมันทั้งนั้นนั่นแหละนะอาจจะเป็นแบบนี้ตามที่แฟนๆคิดก็ได้ครับแต่แบบที่2ที่ต้องคิดเผื่อไว้ครับคือลูกของยูตะเนี่ยอาจจะขอร้องอะไรบางอย่างกับยูจิแล้วลูกของยูตะก็ดันมารู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าขอร้องคุณยูจิไปแบบนี้เนี่ยแล้วคุณยูจิตอบรับที่จะช่วยเหลือเนี่ยมันจะเป็นการกระทำที่ทำให้ตัวยูจินั้นต้องเสี่ยงอันตรายบางอย่างหรือสร้างปัญหาให้กับยูจิบางอย่างก็เป็นได้นั่นเองครับแต่นั่นแหละพอยูจินั้นตอบรับที่จะช่วยเหลือลูกของยูตะเนี่ยตัวยูจิก็เลยบอกว่าช่างมันไปสินะมันจะเกิดปัญหาอะไรกับเฮียเนี่ยไม่ต้องมาสนหรอกนะเดี๋ยวเฮียเนี่ยช่วยหนูเองนะเฮียเนี่ยชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะถ้ามันมีปัญหาอะไรหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเฮียเคลียร์เองเดี๋ยวเฮียสะสางเองเนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับผมซึ่งเราต้องมองไว้2มุมนะโดยในประเด็นนี้เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวไม่นานเนี่ยมันก็คงจะได้รับการเฉลยแล้วล่ะครับว่า2คนนี้เขาคุยอะไรกันเขาถกเถียงอะไรกันนะเพราะว่าในภาคโมดูโลนี้เนี่ยมันก็เป็นการ์ตูนสั้นนะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จบเดี๋ยวมันก็อวสานแล้วล่ะครับสำหรับภาคนี้นะเพราะฉะนั้นมันคงไม่ได้มีการแบบทิ้งปริศนาทิ้ง plot hole อะไรไว้หรอกครับผมมันก็ต้องแบบมีการเคลียร์ประเด็นมีการเคลียร์ปริศนาให้จบกันในภาคนี้นะครับผมก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวก็คงจะได้รับการเฉลยแล้วล่ะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการพูดถึงอิตาโดริยูจิชายผู้ความฝันของเขานั้นไม่อาจเป็นจริงได้ชายผู้ไม่อาจแบกรับความเจ็บปวดได้อีกต่อไปแล้วจนต้องปลีกวิเวกหนีห่างออกไปจากโลกอาคมแล้วนั่นเองครับ